ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับ ที่ผมเนี่ยไม่ได้ลงเกม Pets Go เลยนะครับต้องขอบอกก่อนว่า เกมเนี่ยมันยังคงเป็นแบบเดิมอยู่นะครับ แต่เกมเนี่ยอัปเดตทุกอาทิตย์เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็น Pets Go และ Pet Sim เนี่ยอัปเดตเรื่อยๆให้เราเนี่ยได้เล่นกันตลอดนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไปติดเกม Tower Defense ซะส่วนใหญ่ครับเลยไม่ค่อยได้มาทำนะครับ ตอนนี้ก็มีใจแล้วก็กลับมาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็ได้ดอง นะครับในส่วนของ High Egg ไว้นะครับ5ฟองนะครับมันจะได้ฟองละ1อาทิตย์ใช่ไหมผมเก็บไว้5ฟองก็คือ5อาทิตย์เลยครับที่ผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะแต่ว่าก็เข้ามาเล่นอีเวนต์อยู่นะเห็นปะผมก็มีพวก Cupid Egg นะครับมีไข่วาเลนไทน์ก็มีอยู่นะครับบางไข่ก็ไม่ได้มี ขอขอบคุณผู้สนับสนุน bew pakorn ไม่ว่าจะเป็นตัวละครใน map Anime Adventure ตัวเพชรและการฟาร์ม map Anime Adventure มีครบจบในที่เดียว ugphone ไม่ว่าคุณจะเปิดไว้ไปตกปลาไปตีกอล์ฟหรือจะออกไปเล่นเกมอื่น ก็สามารถทำได้ง่ายๆ กลับเข้ามาเกมของเราก็ยังคง AFK แบบ cool ๆยังใส่โค้ด ZRG ZRG เอาไปเป็นส่วนลดหรือเพิ่มเวลาได้ฟรี กิจกรรมอันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยผมก็ไม่ค่อยจะเล่นนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อัปเดตมาถึงอัปเดตที่ 21 แล้วนะครับผมคือมาไกลมากๆเลย นะครับผมก็จะเพิ่มส่วนของอัปเดตตรงนี้มานะครับนี่ Fishing Boat ทางด้านนี้นะครับผมเราสามารถเดินเข้ามาได้ครับแบบนี้เลย ปุ๊บ เนี่ยพอเดินมานะครับ เราจะวาร์ปไปอยู่ตรงนี้ นะครับผมสังเกตว่าเนี่ยจะมีเนี่ยครับอันนี้เป็นตัวละครในเกม Pets Go เอ้ยไม่ใช่ Pet Sim ของผมนะครับ มาตกปลาอยู่ด้วยนะครับ มันจะเอาเพื่อนเนี่ยมาช่วยกันตกปลานะครับ แบบนี้เลย เราสามารถตกได้ไหมได้ครับ เดินมาครับเนี่ยเราสามารถตกเองได้เหมือนกันครับ ตกปุ๊บก็จะเด้งมาอย่างนี้ครับ ก็คือแบบว่าเพื่อนในที่เป็นเพื่อนใน Roblox นะครับมาช่วยตกนะครับ นี่ก็จะได้มานะครับ กดเคลมได้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลย นะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูอัปเดตดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ มาที่อัปเดตที่ 21 นะครับผมไปไวนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าคลิปนี้เราต้องสุ่มไข่กันอีกนะครับผมนี่ครับก็จะเป็นอัปเดตนะครับผมมีเป็นไททานิคคลาเคนมาตัวนี้เลย นะครับผมวิธีการเล่นนะครับก็มาที่เรือตกปลา นะครับพอตกปลาเนี่ยเราจะมีโอกาสนะครับได้ เหยื่อสีส้มนะครับไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ ไม่น่ามีนะเป็นเหยื่อสีส้มนะครับเพื่อที่เราจะเอาไปตกคราเคนที่เกาะนี้ นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับนี่ครับก็200,000 ล้านนะครับผมไททานิคคลาเคนตอนนี้ก็เพิ่งมาราคาก็น่าจะสูงมากๆนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นยักษ์ธรรมดานะครับที่ได้จากการตกปลาบนเรือเมื่อกี้เลยนะครับยิ่งอัปเกรดโชคก็ยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับยิ่งใช้น้ำยายิ่งใช้ตัวช่วยในส่วนของ ใบอะที่มันอันเนี้ยครับเนี่ยอันเนี้ยก็จะมีโอกาสได้มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นสัตว์ปกตินะครับ ตัวปกติที่สามารถตกได้เป็นตัวใหม่นะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับที่ผมได้บอกไปนะครับก็จะมีเพิ่ม fishing speed นะครับแล้วก็เพิ่มโชคด้วย นะครับผมนี่หามาใช้กันได้ครับตรงนี้นะครับจะเป็นเบ็ดใหม่นะครับผมมีชื่อว่า Deep Sea Fishing Rod นะครับแล้วก็รถคาเคน นะครับผมก็ มันก็นะดูดิก็จะเท่นะก็ถ้าใส่พวกนี้นะครับก็จะเพิ่มโชคนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ยักษ์กับไททานิกเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับใครมีก็ไปหามาใช้เนาะหรือใครไม่มีก็ไปหามาใช้ได้เหมือนกันนะครับตามเซิร์ฟ trade นะครับผมวันนี้ก็จะเป็น fishing chest นะครับเปิดกล่องก็น่าจะมีโอกาสได้เบ็ดนะครับ แล้วก็จะมีพวกfishing score นะครับมี fishing token นะครับผมมีของประมาณนี้ นะครับผมก็น่าจะมีไข่ด้วยมั้งนี่มี2กล่องแบบนี้ นะครับผม อันนี้เป็น top 100นะครับข้ามไปเลยพวกผมคงไม่ได้เล่นนะครับก็จะมีการอัปเกรดเพิ่มขึ้นนะครับอัปเกรดก่อนนะเนี่ยมันถึงจะสามารถมีโอกาสได้ไททานิกกับได้ยักษ์นะครับถ้าไม่อัพเนี่ยจะไม่มีเลยนะศูนย์นะครับอันนี้เป็นอะไรเอ่ย Exclusive นะครับ Atlantean Gift มีอยู่แล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจน่าจะตัวใหม่นะครับตัวใหม่แต่ว่าใน Pet Sim เนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับตัวนี้ เนาะนี่ครับก็จะเป็น กล่องนี้มั้งที่สามารถเปิดได้นะครับ เหมือนเดิมแหละนะกล่องพวกนี้ก็ตกปลาไปนะครับเดี๋ยวมันก็เด้งเข้ามาในตัว นะครับอันนี้ก็จะเป็น Fishing Forever Pack นะผมยิ่งซื้อก็มีโอกาสได้ของมากขึ้น อ๋อไม่ใช่ครับมันเป็นในส่วนของ Forever Pack เหรอ ตรงนี้มันไม่ได้เขียนบอกไว้ใช่ไหมมันไม่ได้เขียนบอกไว้ครับมันเขียนตรงนี้อ๋อนี่ครับตรงนี้ ก็มีโอกาสได้เบ็ดด้วยนะ หรือว่าไอ้กล่องของขวัญเมื่อกี้เนี่ยมันได้แค่เบ็ดเดียวนะครับน่าจะเป็นแค่อันนี้อันเดียวส่วนอันนี้เนี่ยต้องหาใน Forever Pack นะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราตัดไปที่ในเกมกันดีกว่า เราตัดไปที่เกมแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับจะมี storage นะครับที่ผมบอกไปนะครับ นี่มันก็จะตกให้แบบนี้นะครับ นี่แล้วก็เดินมาครับเราสามารถกดเคลมได้นะครับทุกครั้งที่เราเคลมเนี่ยก็มันจะได้ของตามนั้นเลยนะแบบเป๊ะๆแล้วก็มีโอกาสได้นี่ด้วยนะ นี่ผมได้มา2อันแล้วนะครับผมสามารถตกในส่วนของไททานิกได้ นะครับก็ยืนตกไปชิวๆตอนนี้ผมมีเหรียญใน200,000แล้วเดี๋ยวผมอัปเกรดตรงนี้เพิ่ม นี่ครับเรือผมใหญ่ขึ้นเห็นไหม เรือใหญ่ขึ้นนะครับต้องจ้าง fisherman แต่ว่าเงินไม่พอนะครับ ตอนนี้ก็มีคนมาช่วยนะครับตรงนี้เป็นรหัสของเพื่อนผมนะครับ นี่ครับกดเคลม ยิ่งอัปเกรดก็จะยิ่งได้เยอะขึ้นนะครับส่วนของแต้มตรงนี้เนาะ ผมอัปเกรดคาเคนได้ยังอัปเกรดแล้วนะผมมีโอกาสสุ่มได้คาเคนแล้วนะ แต่มันก็เปอร์เซ็นต์ยังน้อยอยู่นะครับได้แค่ chance 1เองนะครับ ลองดูไหมลองดูเผื่อสุ่มได้ไททานิกนะครับ มาที่นี่ครับตรงนี้เลยทางที่เรามากดไปที่คาเคนไอแลนด์เลยนะครับ นี่ครับจากนั้นนะครับก็ให้เรากดเหยื่อครับ2ทีครับเป็น2อันปึ๊บปึ๊บลองดูครับเผื่อได้ไททานิก ไม่ได้เหรอครับ <laughs> ไม่ได้เหรอครับหวังไปงั้นน่ะ นี่ครับนี่ครับได้ไปแล้วตัวหนึ่งได้ตัวธรรมดามานะครับตกอีกสิ ได้ไหม หมดแล้วครับ หมดแล้วหมดแล้วได้แต่สัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆธรรมดาธรรมดานะครับที่ได้มา โอเคเดี๋ยวผมกดสุ่มไว้ก่อน พอดีผมกดน้ำยาไว้นะครับ เผื่อมันจะได้ของดีกับเขาบ้างนะ เดี๋ยวเรากลับเรือดีกว่า อ่ะกลับเรือมาแล้วเอ้ยได้อะไรอ่ะ ได้อะไรอ่ะ 7.78M นะครับ ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่กะ โอ้อันนี้เกลือนะโอ้เหมือน ต้องการเงินนะครับ 150,000 นะครับในการจ้างคนมา fisherman นะมันเป็นนักตกปลานะเงินไม่พอ เงินไม่ได้ครับนั้นต้องตกครับ ต้องตก โอเค ระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มไข่ที่ผมได้สะสมไปกันดีกว่านะครับ ไอเอก5ฟองแล้วมีนี่ด้วยครับมีวาเลนไทน์ก็อดด้วยครับเดี๋ยวกดเลยดีกว่ากดเลย กดแล้วใช้เลยครับ เฮ้ย แอนิเมชันว่ะ ได้อะไรอ่ะ เร็วแบบนี้ เร็วแบบนี้เกลือแน่นอน โอ้โห50 ล้านนะนั่นมันเป็น Love Lion นะครับก็เกลือ <laughs> ก็เกลือจริงครับ มันอัปเกรดเบ็ดยังไงนะผมลืมแล้วเดี๋ยวผม ขอไปดูที่เมือง main ก่อน ตรงนี้ปะอัปเกรดเบ็ดอ้าวไม่ใช่ตรงนี้ซื้อเหยื่อ หรือมันอัปเกรดไม่ได้ครับน่าจะต้องซื้ออย่างเดียวเนาะ น่าต้องซื้ออย่างเดียวครับ แล้วก็มีโอกาสได้จากตรงนี้เดี๋ยวผมไปหาซื้อมาหน่อยดีกว่าเบ็ด โอเคเดี๋ยวกลับไปตกปลาเดี๋ยวเปิดไฮเอกัน อ่ะมาแล้วนี่เลย ช่วยกันตกช่วยกันตกผมได้บงได้ใบอะไรมาปะ ไม่ได้เลยที่ผมได้มาไอ้พวกนี้กดใช้ได้ไหมเหมือนจะได้นะ use all เลย use all อันนี้ครับผมได้กล่องมาแล้ว Deep Sea Treasure Chest นะครับผมมีโอกาสได้ยักษ์ด้วยนะ แล้วก็เบ็ดนะครับเดี๋ยวลองกดใช้ดู นี่ครับได้มาแล้วครับตกปลาเร็วขึ้น 25% นะครับ ใช้เลย ไม่รอใช้เลย อันนี้เปิดมีโอกาสได้เบ็ดไดมอนด์ ได้กี่โมงครับ <laughs> ได้กี่โมงอะ ได้มาอีกแล้วอันนี้เปิดทีเดียวหมดเลยได้ไหม เปิดทีเดียวหมดเลยได้ไหมอ่ะไม่เป็นไรช่างมันนะครับมาเปิดไฮเอ็กกันดีกว่า ไปเราไปทีละฟองครับทีละฟอง มายักษ์สักตัว มาแล้ว ปุ๊บ ไม่ได้ครับเกลือครับดูจากแอนิเมชันปุ๊บรู้เลยครับว่าเกลือครับ ป๊าบเข้าให้ Diamond Dog เกลือจริงด้วย ไปต่อไปต่อ ไปเอากดผิดครับ ไปสุ่มกันต่อครับมีอีก4ฟองอ่ะไปปั๊บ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  ได้เลยเอ่ยฮึบ นานๆหน่อย นานๆหน่อยแอนิเมชันนานๆหน่อยเร็วอีกแล้วครับ โอเคไม่ได้ยักษ์ครับตัวธรรมดาน่าจะสัก50 ล้าน อ๋อไม่ใช่110 ล้าน ผิดคาดไป2เท่าอาจจะได้อยู่อะได้อยู่กี่โมงวะ ไปเอ้ยเหมือนจะได้นี่แล้ว 150K ได้คนมาเพิ่มแล้วเอ้ยแยกร่างได้ด้วยเหรอ <laughs> แยกร่างเฉย เดี๋ยวผมตกบ้างโอเคมาต่อต่อต่อ มา ฮึบ ได้เลยเอ่ย เกลืออีกแล้ว กะไม่ได้ของดีเลย โอ้ตัวเดิม ตัวเดิมเลยครับ Diamond Dog ไปต่อไปต่อไปต่อ ปุ๊บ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  ปุ๊บ เหมือนเดิมไหมเนี่ยเหมือนเดิมเกลือแดกเหมือนเดิม ได้อะไรกันรอบเนี้ย อู้ Celestial Dragon 125 ล้านนะครับจะอู้ทำไมวะมันเกลือ <laughs> ไปต่อไปต่อ ไปต่อฟองสุดท้าย ได้เลยเอ่ยฮึบ โอ้เกลืออีกแล้ว ไม่มียักษ์เลยครับสักตัว ตัวเดิมเลยเหรอ Diamond Dog ตัวเดิมเลยครับทุกคน มีอะไรที่สุ่มอีกไหม อันนี้ใช้ไปหน่อย เหมือนจะไม่มีแล้ว กินผลไม้อะ มีนี่ครับมีตรงนี้ประมาณ 15,000 ฟองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมสุ่มเลยนะครับ สุ่มเลย ถ้าได้ของดีก็จะให้ดูนะถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวข้ามไปเลย <laughs> เฮ้ยแอนิเมชันแรกครับผมมาละ ได้เลยเกลืออีกแล้ว เปิดไข่วาเลนไทน์ก็เกลืออีกแล้ว แต่ตัวอะไรมาล่ะนี่ครับ100 ล้าน โอเค เฮ้ยแอนิเมชันอีกแล้ว เกลือไหม เกลือ แอนิเมชันเพื่อเกลือ ตัวอะไรเอ่ยอยู่ไหนอะนี่อะซ้ายล่าง 100M เฮ้ยแอนิเมชันอีกแล้ว ยักษ์สักตัวเหอะ โอ้ไม่ได้ตัวธรรมดาอีกแล้ว อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย ตาละอันนี้ไง 100M ตรงกลาง หมดแล้ว ไม่มียักษ์สักตัว โคตรเกลือเฮ้ยแต่ผมบังเอิญเห็นนี่ครับ นี่ครับมีกล่องอันนี้อีกครับ Valentine Present กับ Heartbreak Present นะครับเดี๋ยวไปเปิดกัน แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขอเก็บนี่ก่อนได้มาอีกครับ Kraken Tentacle ใช่ไหม Tentacle ได้มาอีกครับ โอเคเดี๋ยวดู Forever Pack สิเป็นกล้วยอุ้ยได้10 อันมี Robux ปะ ไม่มีว่ะ โอ้โหถ้าใครอยากจะสนับสนุนนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ใต้คลิปจะมีข้างๆ Subscribe จะมีคำว่าสมัครสมาชิกนะครับก็เริ่มต้นที่35 บาทนะครับถูกมากๆไงฝากด้วยนะครับผมอุ้ยโอ้โห 156M 30B โหอยากกดว่าแต่งบไม่มี อ่ะก่อนจะไปสุ่มของขวัญนะครับเดี๋ยวผมแวะไปเปิดคาเคนซะหน่อย เหมือนจะมี5 อันไหม5เหยื่อ ถึงไหม ไม่ถึงมีแค่3อ่ะลองดูลองดูลองดูมา ปึ๊บ ไททานิกไหม ไททานิก ปึ๊บ ได้ fishing token 900โอ้ย ปึ๊บ โอ้โหเกลือๆเลยว่ะ หมดแล้ว หมดแล้ว แล้วหมดเร็วมาก โอเคเดี๋ยวกลับมาสุ่มต่อ เอ้ยเดี๋ยวอัปเกรดก่อนอัปเกรด ให้มันได้ยักษ์ง่ายๆ โอเคหมดแล้วอัพอะไรไม่ได้แล้ว มาเดี๋ยวมาเปิดกล่องกันครับ นี่เลย ไหนวะเอาเลย เปิด Not enough space ทายามอเพนเอเรียอ้าวมันบอกให้ไปที่โล่ง โอเคโอเคไปที่โล่งกับที่โล่ง ตรงนี้น่าจะโล่งพอแล้ว อ่ะไหนเราเปิดสิปึ๊บ ไหนได้อะไรอ๋อ เป็นแบบนี้นะครับ ได้เหรียญได้ลูกเต๋า มันเป็นของอีเวนต์นะแต่ว่าอีเวนต์มันจบไปแล้วครับ ผมน่าจะมาเปิดช้าเกินไปนะ เปิดเลย เปิดทั้งหมดเลยอะ เปิดทั้งหมดเลยเผื่อมียักษ์สักตัว มีไหม โอ้ยได้ god potion มาครับ หมดแล้วเหรอ เหมือนจะหมดแล้วนะ ได้ลูกเต๋ามาครับไม่ได้ใช้แล้วพวกเนี้ย <laughs> พวกนี้ไม่ได้ใช้แล้ว ตอนอีเวนต์มาผมเล่นเป็นนิดเดียวเองอะ อันนี้มี10ใช้หมดเลย ใช้หมดใช้หมด ปั๊บปั๊บปั๊บดูทางขวาที่มียักษ์ไหม มียักษ์ขึ้นมาสักตัวไหมเนี่ยไม่มีเลย เงียบจัด คลิปนี้จะไม่มียักษ์เลยเหรอ โอ้เศร้าว่ะ มี god potion 2 ขวด อ่ะกดใช้เลย อ่ะสุ่มเอ้ยอันนี้อะไรอะลูกเต๋าอะไร กดใช้ไปแล้วไงอ่ะมันทำอะไรไม่ได้เลยนี่ มา ปึ๊บโอ้โหไม่ใช่แอนิเมชันวะ เอ้ยหรือว่าอีเวนต์วาเลนไทน์มันยังอยู่ครับ อยู่ปะ ไม่น่าอยู่ว่ามันจบอีเวนต์วาเลนไทน์ไปแล้วไม่น่าอยู่แล้ว เดี๋ยวสุ่มต่อ ไม่มาว่ะ ไม่ใช่แอนิเมชันว่ะทุกคน เดี๋ยวขอดูไข่หน่อยสิมี ไข่อะไรที่สุ่มบ้างอันนี้มากสุดเหมือนเดิมอ่ะมากสุดเหมือนเดิม โอเคหมดแล้ว หมดแล้ว โอเคผมก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับส่วนใครที่จะ AFK เกมนะครับผมก็แนะนำแอป ugphone นะครับผมเป็นแอปจำลองนะ AFK ได้แบบชิลๆสบายๆ24 ชั่วโมง นะครับผมโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับงั้นก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยละกัน นะครับก็น่าจะมีคลิป Pets Go นะครับแล้วก็บางทีอาจจะมีเพจซิมทุกอาทิตย์แบบเดิมนะครับก็สำหรับวันนี้ไปครับผม เย้ อยากได้อ่ะคาเคนอ่ะ ได้กี่โมง